สวัสดีน้องทุกคนครับ วันนี้พี่มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นสินค้าที่ น่ารักมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ บาร์บี้Atinil Fashion Model นะครับ ในกล่องจะประกอบไปด้วยบาร์บี้เนื้อซิลิโคนอย่างดีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็บางเซต แล้วแต่เซตนะครับ บางเซตก็จะมีเสื้อผ้าสองชุด โอเคนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เพราะว่ามันมีด้วยกันทั้งหมดห้าแบบนะครับ ในแต่ละแบบก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะมี ลักษณะกล่องเป็นสีม่วงนะครับ กล่องสีม่วงนะ แล้วก็จะมีบาร์บี้เนื้อซิลิโคนอย่างดีหนึ่งตัว ตัวนี้สามารถงอเข่าได้นะครับ งอขาได้นะ แล้วก็มีกระเป๋าให้ มีกระเป๋าให้นะครับ กระเป๋า มี อ่ะ อ่ะ สร้อย สร้อยกลับด้านนะครับ มีสร้อยให้หนึ่งอัน นี่เห็นไหม สร้อยหนึ่งอันนะครับ มี แล้วก็มีเป็นมงกุฎให้นะครับ แล้วก็ชุด ชุดสวยมากเลยนะครับ ชุดเป็นประกาย ประกายมุก แล้วก็มีเสื้อให้อีกหนึ่งตัว มีรองเท้าให้ด้วยนะครับ มีต่างหูให้ นี่เห็นไหมต่างหู แล้วก็มีสร้อยให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งของทางร้านเรา กล่องสีม่วงนะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูเบอร์สองกันดีกว่า ถ้าเป็นเบอร์สองจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สองจะเป็นผมสีน้ำตาล บาร์บี้เนื้อซิลิโคนเหมือนกัน แล้วก็สร้อยกระเป๋ารองเท้านะครับ มงกุฎ แล้วก็จะมีเป็นขวดน้ำหอม ต่างหู หวี กระจก แล้วก็สร้อยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สองนะ บาร์บี้ผมสีน้ำตาลนะครับ เบอร์หนึ่งจะเป็นผมสีออกบอลบอลขาวๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเบอร์สามกันดีกว่านะครับ เบอร์สาม เบอร์สามก็จะเป็นผมสี เอ่อ จะเป็นกล่องสีเนี่ย สี สีม่วงเหมือนกัน ก็จะมีเป็นบาร์บี้เนื้อซิลิโคนอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบาร์บี้ผมสีออก เอ่อบอลบอลทองทองนะครับ หน้าสวยมากเลยนี่เห็นไหม ตัวนี้มามีกล่องเดียวเองนะ แล้วก็จะมีสร้อยให้ด้วยนะครับ มีกระเป๋าให้รองเท้าที่บาร์บี้ใส่อยู่ มีชุดให้อีกหนึ่งชุดครับ แล้วก็มีเป็นต่างหูให้ แล้วก็สร้อยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สามนะครับ กล่องสีม่วง น่ารักมากเลยนะ ต่อมาครับ กล่องที่สี่ กล่องที่สี่นี้จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็จะมีเป็นบาร์บี้ผมสีชมพูนะครับ ผมยาวมากเลยนะ แล้วก็มีเป็นชุด ชุดตัวนี้เป็นชุดประกายมุกด้วยนะครับ ในกล้องไม่ค่อยเห็นประกายเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีบาร์บี้ บาร์บี้ตัวนี้ขนตาฟุ้งฟิ้งมากเลย น่ารัก แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าสีชมพูที่บาร์บี้ถืออยู่นะครับ มีรองเท้า แล้วก็สร้อย มีกระจก หวี ต่างหู แล้วก็ขวดน้ำหอมนะครับ ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายเป็นเบอร์ห้าตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ห้าตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะมีเป็นบาร์บี้เนื้อซิลิโคนอย่างดีหนึ่งตัว แล้วก็จะมีเป็นบาร์บี้ผมหน้าม้านี่เห็นไหม เป็นผมหน้าม้านะครับ ผมสีน้ำตาลหน้าม้า หายากนะครับ ผมหน้าม้าน่ารักมากเลย แล้วก็มีสร้อยให้หนึ่งอัน มีเป็นชุดประกายมุกเหมือนกันนะครับ รองเท้า แล้วก็กระเป๋า สร้อย หวีกระจก ต่างหู แล้วก็ขวดน้ำหอมนะครับ ในหนึ่งกล่องราคาเพียง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ พี่ต้องแนะนำนิดนึงนะครับว่าสำหรับบาร์บี้Atinilแฟชั่นโมเดลของทางทางร้านเรานั้นนะครับ จะไม่เหมือนกับร้านอื่น เพราะว่าร้านอื่นนั้นจะเป็นบาร์บี้ขาตะเกียบ ที่มันเป็นขาเล็กๆน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ แต่ว่าของทางร้านเราขอยอมรับเลยว่าเป็นบาร์บี้ขาเต็ม แล้วก็เป็นบาร์บี้เหมือนกับบาร์บี้เนื้อปกติเลยนะครับ แล้วก็ ขาเนี่ยจะสวยเหมือนกับของแท้คล้ายๆของแท้เลยนะครับ สามารถเกาเข่าได้ด้วย พี่ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับบาร์บี้Atinilกล่องละ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งโปรโมชั่นลดเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นครับสำหรับน้องคนไหนที่ต้องการสั่งจองนะครับ สามารถเข้ามาใน Facebook ร้านค้าเราได้ครับ ใน ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ขอย้ำอีกรอบนึงนะครับ search ชื่อใน Facebook ว่าขายบาร์บี้ราคาถูกมาก แล้วมันจะเด้งเป็น Facebook ของร้านค้าขึ้นมานะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนและทักแชทมาได้เลยนะครับสำหรับบาร์บี้Atinilแฟชั่นโมเดลครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย